ครับ ก็มีเรื่องจะแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะผมหลายคนน่าจะตั้งตารอแล้วก็สอบถามอยากจะรู้ความคืบหน้าในเรื่องของเกี่ยวกับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าของพ่อปู่นะครับซึ่งผมได้ประกาศขายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาว่ามีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างในส่วนของการ โอนกรรมสิทธิ์ให้กับป้าแตนนะฮะ เพราะอาจจะมีบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ นี่มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า เป็นเหมือนกับซื้อทิปหรือเปล่าโอนทิปหรือเปล่ามีคนมาซื้อจริงไหมมีคนมาซื้อจริงนะ เอฟ ซี ตามที่ป้าแตนพูดตามรายละเอียดที่ลุงพลได้พูดว่าแปลงนั้นแปลงนั้นเป็นของใครเป็นของใครนะครับผมแล้วก็แต่ในส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็คือ ของป้าแตนกับลุงพลนะฮะของป้าแตนกับลุงพลตอนนี้ก็คือ แทบจะครบถ้วนแล้วแหละเหลือเพียงแค่การโอนกรรมสิทธิ์กันแค่นั้นเองนะฮะ ซึ่งในส่วนของเงินต่างๆเนี่ยที่โอนเข้ามาตอนนี้ก็คือ เกือบจะครบแล้ว เอฟ ซี ก็ สาเหตุที่ช้าหน่อยเพราะว่าเป็นเงินจากต่างประเทศ บางท่านก็โอนมาก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่ภายในอาทิตย์หน้าก็คือน่าจะเสร็จ เสร็จแล้วก็ก็จะมีการโอนไม่เกินช่วงกลางเดือนประมาณนี้นะ เอฟ ซี ไม่เกินประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้สิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมก็จะเริ่มทำการเคลียร์พื้นที่นะ เอฟ ซี เคลียร์ของ อย่าบอกว่าเคลียร์พื้นที่เลยเคลียร์ของแล้วกันตรงบ้าน ในบ้าน นาคาบุรีตรงออฟฟิศตรงนั้นบ้านอิดิมาสารก็จะเริ่มเคลียร์ของตั้งแต่วันนี้นะ เอฟ ซี แล้วก็ ในส่วนอื่นๆก็จะค่อยๆทำไปแต่วันนี้ขอเคลียร์ ในบ้านนาคาบุรีก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะหานัด ช่างให้เข้ามายกตู้คีออสออก เอ่อแล้วก็ในส่วนของถนนต่างๆก็จะเริ่มเริ่มทำปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ แล้วก็ อาจจะมี ความเป็นคำถามว่าเอ๊ะเออตอนนี้ป้าแตน ตอนไหนถึงจะได้มีการโอนพื้นที่ให้กับป้าแตนอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีใครมาเร่งรัดหรอกเพราะว่าตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างอย่างอิสระอยู่แล้วนะครับผมทำได้ทุกอย่าง แต่เพียงแต่ว่าในการโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของของป้าแตนเนี่ยคือก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน วันที่สิบประมาณนี้ใน เอฟ ซี เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะ ยอดเงินต่างๆก็น่าจะครบแล้ว ไม่ใช่โอนทิปนะ เอฟ ซี โอนจริงๆเป็นเรื่องจริงนะครับ ต่อไปพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ของของป้านะครับ ในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วก็ เขาเรียกว่า ขยายพื้นที่ด้านหน้าของลานองค์ปู่ขยับเข้ามาก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบได้ สบายใจนะผมส่วนผมก็มีพื้นที่ดูแลน้อยลงนะครับผมเพราะว่ามีภาระอะไรต่างๆอย่างที่ได้แจ้งไปนั่นแหละ เมื่อวานก็ได้ไปหาคุณหมอก็นัดคุณหมอบอกคุณหมอว่าจะได้กลับอำนาจนั่นแหละครับเพราะว่ามันจะใกล้บ้านดีกว่า ใกล้บ้านหลายๆอย่างน้องก็ได้แจ้งน้องสาวผมก็แจ้งด้วยว่าหมอที่เคยทำคลอด เป็นใครเป็นคุณหมอคนไหนแล้วก็แนะนำด้วยเมื่อเมื่อวันก่อนก็รู้สึกสบายใจที่จะได้ ไป ดูแลน้องๆที่บ้านหมายถึงว่า เอ่อมันก็ใกล้ คุณปู่คุณย่าเนาะ พ่อกับแม่อยู่ที่นั่นก็จะมีคนดูแลช่วยได้หลายคนส่วนที่นี่ผมก็สบายใจเหมือนกันเพราะว่ามีลุงกับป้าได้ดูแลพื้นที่ด้านหน้า เพราะไม่อยากให้มันมีความชะงักนะ เอฟ ซี ถ้าเราไม่อยู่พื้นที่กว้างๆแบบนี้เนี่ยถ้าไม่มีใครดูแล เอ่อมันก็จะดูโทรมดูรกร้างนะ เอฟ ซี ดูโทรมดูรกร้างแล้วก็ ถ้าหากว่ามีการจ้างก็จะใช้เงินไปอีกส่วนหนึ่งขึ้นไปอีก ในขณะที่เอ่อเราไม่อยู่ในเป็นเวลานาน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ พามาดูภาพบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนซึ่งเมื่อคืนเนี่ยมีพายุเข้า เป็นฟ้าแลบ ฟ้าร้องพายุ ลมกระโชก แรงเมื่อคืนนะหลายคนที่นั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้อง ได้ ลุกกลับเดียวนะ เอฟ ซี ก็เนี่ยฮะ บรรยากาศ ด้านหน้านะฮะก็มีความชุ่มชื่นมากขึ้น หลังจากที่ฝนตกลงมาให้ดูพื้นนะ เอฟ ซี เนี่ยฮะ พื้นมีน้ำขัง หลังจากที่พายุเข้าเมื่อคืน จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะตกสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะฮะ เอฟ ซี แต่เมื่อคืนเนี่ยมาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง แป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวแต่น้ำก็ได้ขัง ต้นมงต้นไม้ก็ รอดแล้วนะฮะ เอฟ ซี ต้นไม้ก็รอดเพราะว่ามีฝนมา ถ้าไม่มีฝนแบบนี้เนี่ยบางทีเรารดน้ำแล้วมันก็ ไม่ค่อยที่จะ ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่เพราะว่ามันแห้งง่าย ลมที่พัดมาก็เป็นลมแบบว่า ลมแห้งๆนะ เอฟ ซี รอดตอนนี้นี่คือ ใบออกเยอะแล้วนะ เอฟ ซี ใบออกเยอะแล้ว เนี่ยฮะ ใบออกเยอะแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้ว รั้วก็สวยฮะรั้วก็สวย ความชุ่มชื้นก็มานะฮะ เอฟ ซี พ่อปู่ปาริจิตก็ได้น้ำก็ เหมือนจะสว่างขึ้น
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เย็นไหม?